ครับ ช่องพ่อหลอดลำเพลิน Official ครับ
โอ้ย แม่มึงเนี่ย
<laughs> อิ่มอยู่สองมื้อมื้อนี้นี่ กินได้อยู่สองมื้อมื้อนี้นี่
มันหลายเนาะ กิน
ลืมข้าว
ใส่นี่บ่
บรรยากาศครับ ว่าจะไปของเราดิ ไม่อันนั้นเรานั่น
บอกให้เอาไปถิ่มนี่แม่ นี่ นี่
ส้มไหนแม่
มันเป็นคนลักลาขุมทรัพย์
อ๋อ บางเทื่ออยู่ก่อน ถ้าได้ปล่อยได้ไหม ที่พ่อขอที่เด็ด พ่อไป เอาว่านตัวท่านพ่อ
พ่อว่างานดิ พ่อง่ายพ่อใดแท้
พ่อว่างานว่า
เทพขยะคุณน่ะ
พ่ออีหยัง
ถังขยะ
บอกที่ว่าชิงทอง 11 บาทนะ
ชิงทอง
อันนี้กำลังเฮ็ดไม้สูงอยู่นี่
เริ่มที่แม่นอยู่เมืองทอง มาต้องอุดรด้วยกันเด้
ให้อุดร เสื้อขาวๆนี่ก็ไทอุดรแน่น่ะ
อุดรนี่ที่อยู่คนละหม่อง
คือบ้านออกวะ
เราอยู่บ้านหมอลำเพิ่นตัว พออาทิตย์ก็ได้
บ่
บ้านหมอลำเพิ่น หมอลำเพิ่นเก่าที่บ้านนั่นก็ได้
บ้านเขาเจ้า
คณะเอียงวะ คณะเอียงเหรอ
ฮะ
ย่างกว่าพริกป่นมัน
พริกป่น อยู่ไส
เริ่มหมอ
หมอสวรรค์คอนเสิร์ตแล้วเนาะ
หมอ
ก็จะมีหมอ
เขาลองสักที่อยู่หลังเนาะ
เดี๋ยวคน บรรยากาศเศร้าๆครับ มันบ่แม่น เห็นถ้วยบ่ล้างก็เลยเอาลงมานั่นนะ มันมีน้ำล้างก็เลยเอาลงมาซั่นนี่ มีก็เอาบักพริกขั่วออกมาใส่นี่ล่ะ เห็นถ้วยเขาบ่ทันได้ล้างก็เลยเอาลงมา เพราะมีอันไลปอนเอฟอยู่ทางนั้น
ทางไหน
ทางนั้น มันมีขวดไลปอนเอฟล้างอยู่ ก็เลยถือโอกาสเอาลงมาใส่ไลปอนเอฟเลยซั่นนี่ เออ หมู่นั่นน่ะ
คนละค่าย
กำลังจะเฮ็ดเมนูครับ
อย่างนี้เลยนะ เอากิน อย่ามาไปเฮ็ดซั่นแม่ล่ะ
เอาแม่หลุดบ่เถอะ
โอ้ย จะไปเผาแม่มันได้ เผาบักพริกนั่นน่ะ
เอามา กี้ให้มา
เอากี้ให้ได้พ่อ
อันนี้ไปหานุ่งเสื้อเนี่ยนะ จะมันหันกล้องยากเลยเนี่ย
เอา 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 ใหญ่มันถือ กี้อันบักพริกให้ก็สุดยอดแล้วล่ะ นี่เอาออกยังไงพี่ โอ้
เฮ็ดบ่แซ่บสิเฮ็ดได้หยัง
เออ
เราเฮ็ดแซ่บสิดิแก้วของเราก็ดี
โอ้ย เจ้าเบิ่งเนาะ ยามเราเฮ็ดกินได้ปะหยัง
ว่าพิถีพิถันคักคือหยังนี่เด้
กะลือกะลืดแล้วมาสิกินนำ เบิ่ง
คือกินเขียวๆ ที่คุยเอาบ่แก้วนี่
คุยเอาดิ
เออ นั่นเห็นบ่ นี่คือการเผาพริก
ว่าสิเผาพริกว่าเนาะ อย่าไปเฮ็ดเสียว่าซั่นแล้วว่า
ละเอียดละออตัว
ประเภทเฮ็ดกับข้าวนั่น ของเรานั่นบ่มีดอกอัน สิอือลืออีหลี
บ่มีดอกสิเฮ็ดดี มีแต่เฮ็ดกะลือกะลาแล้วติ
บ่ เราเฮ็ดกับข้าวแซ่บอยู่
นี่ล่ะตำแจ่วนี่แซ่บที่สุดเลย ได้ย่องอยู่บ่เซานะ
นั่นๆๆๆ โอ้ย แซ่บบ่เข้าตาเนี่ยเนาะ
ย่องมันยังดึกไฟใส่กัน
เสียบี้ก็ฮู้จักยายแหลมย้อนแจ่วนี่แหละ
นั่นแหล้ว
เสียบี้ก็ได้
เฮ็ดแซ่บอีหลี พอดีเป๊ะ
บ่ อันประเภทแกงเผ็ดอ่อมก็ของเรานั่นล่ะ
เห็นบ่ไง
บ่ เราเฮ็ดดี
แต่ไก่เราหักหักหักใส่
เขาเฮ็ดโบราณเนาะ
เออ แม่น
จักหน่อยแล้วก็ซุปเทาให้เจ้าได้บัดนี้
ซุปกะยาแล้วแหละ
ซุปเทานี่แฮงหอมมิ่งๆ เด้
สวยมากกินไว้เอง เขามันหมดอย่างแล้ว เขาโดนนะ เขาเก่า
ออกหมดแล้ว มันหีดออกหมดแล้ว
พิธีพิถันใช่เรา
ว้าย
สุดยอดขึ้นเลย
อันผู้จะเรื่องเอาล้นไฟลุกโลดเด้นั่น
โอ้ย ผมสิค้างไฟแล้ววะ ค้างไฟลุกๆ นี่แล้ว อย่าไปเฮ็ดเนาะ
เราเอาความหอมความ
มันถือกินขี้ตะเนียงไฟแล้วมันบ่แซ่บ
เออ
พูดน่ะ เดี๋ยว นั่น นี่ละ พอแล้ว
โอ้ย พอบ่ทันได้ต้องดำเขากว่านี้อีก
โอ้ย เอาละ
บ่ มันต้องดำเขากว่านี้นิดนึง
เอาละ
ไม่ยังเพลงที่นั่น คือทีมตัวทีมแท้
อ๋อ เราเอามาอ่อยไฟ
บ่
ซุ่มตัวอย่างนะ ซุ่มนี่
เราต้องทำลาย เพราะว่าคนสิเอาไป
ว้าย อ้างลิขสิทธิ์เนาะ
ลิขสิทธิ์ของเรา
เอามาอ่อยไฟ
ต้องเผาทำลาย
เราเอามาอ่อยไฟ ซุ่มนี่เขียนเกินซื่อเด้ เขียนหาเด้ เขียนหาแล้วเราจังเอามาแก้ได้บัดนี้
บัดนี้เอาไปปะติดปะต่อแล้วซุ่มนี่ก็เลยถิ่ม
เออ นี่คือวิธีการของนักแต่งเพลง
บ่แล้วครับ
หัวบ่ไป
หัวบ่ไป
หัวบ่ไปซะไว้
เมื่ออารมณ์ดีๆ นี่ไปลิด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 เด้ ตกสัมผัสดีๆ คือสิตายในตัว
มา เอาละ
เอา
อ่ะ ขอบคุณมาก
ใครก็ลวกไฟดอกไป ใครก็สิถิ่มในกองไฟดอก อุ่นไว้ อาบให้อาทิตย์
อันไหน
อุ่นมันอยู่
ว่าบ่ได้ปนแล้วเซาปนแล้ว
ฮะ
ก้อยหอยแล้วบัดนี้
เอาไว้ไหน
<laughs> ค่อยซื้อหอยมาครับ
ไม่หลายแนวแท้
ไม่ไผก็ได้ไล่เฒ่าแก้เสื้อนี่ให้แน่นะ
เฮ็ดมาปิ้งเด้อเฒ่า
เอาเฮ็ดมาปิ้งเด้อเฒ่าพะนะ เดี๋ยวยายช่วยเขาก่อน
เขาเฮ็ดหยังซั่น
ก็ปิ้งหยังอยู่
แล้วปิ้งเนื้อเรา มันเป็นเนื้อเราเนื้องัวคือเนื้องัวแล้วเนาะ
งัว
นึ่งข้าวอยู่ไวๆ บ่ทันได้พอถัง
ตั้งขึ้นมาใส่
เดี๋ยวนะ ใส่ถังสองถัง
มันบ่มีดอก ถ้ามีมันถืกกินแล้วปลาหมึกนี่ แม่นบ่ มันต้องห่วยห่วย
คิดว่าแล้วสิเฮ็ดเฮียนะ หิวมาแต่หลายอย่างแต่หลายอย่างเนาะ บัดนี้ข้าวปุ้นเห็นบ่
ข้าวปุ้น โอ้ย ทั้งสิเฮ็ดเจแลดคนลงถังขยะหมด
ข้าวปุ้นมีหมากม่วง
เผ็ดเจ็ดแหลดพะนะ
เผ็ดพิลิ้น
เออ
เอ้ย เผ็ดบ่แซ่บบ่นัวเลย
ใส่หอมมาขอจักหน่อย
เผ็ดจิหลีก่อนนะ
บ่ให้
โอ้ย น้อยนึง
ไปใส่เสื้อมาจังได๋
ขอหอมนะ
เอ้า <laughs> ย่างไปอยู่เห็นไหมนั่น อยู่พาดโต๊ะนั่น ผู้ใดเอามา
น้อยนึง
เอามาเหมือนนั่น สิซอยอยู่นี่พร้อม
อันนั้นอยู่ตั้งนั่น
นี่แม่งอยู่ข้างรถพ่อแหลม อยู่ใต้โต๊ะอยู่ข้างในพุ่น
ใส่ปีนะพ่อเนาะ มันมาก่อย
เอาเคยเฮ็ดอยู่ติ
อยู่บ้านกินได้แต่ปี
อันตั้งแต่ยังน้อยพุ่นเนาะ เขาเจ้าสิก้อยหอยปังในตะกี้ว่าแม่นหอยอันนี้
แต่ว่าเขาเจ้าอัน
ก้อยใส่
ซุมื้อนี้ก็บ่ใส่แล้ว
แม่น เอาก็ขอเขาเจ้ามา ภาษาไปใส่แจ่วซื่อๆ แหม
ยังว่าขอจักหน้อยเนี่ย ผู้ขอเอาก็ยังว่าจักหน้อยเอา ประเทศอะไรอยากได้หลายบ่
<laughs>
เป็นหมดก็ให้อุดรนี่เนาะ
แม่นเจ้าล้างก่อนบ่ ล้างส้มก่อนบ่
แม่น
โอ้
เขาบ่คั่นเกลือ
น้ำกินเนี่ยน้ำกินหน่อย
เกลือก็อยู่หั่นเด้
คั่นเกลือแล้วมัน
ใส่แจ่วนี่นะ
เออ อย่านะ
เออ
<laughs>
อย่
อย่านะ
จะหาว่าบ่เตือนนะติ
พ่อบ่ตำนี่ใส่เกียว
พ่อมามันหลายเรื่อง มานั่งก่อนมานั่งก่อน
บ่ผู้ว่าเจ้าของสิมาตำแก้วไปหยังจังบ่พกมานำ
อดสวัสดิ์
ว่าขามันบ่พกมากขามันนุ่งเสือมากกว่าใครเลย
ขอกับมันก็บ่คือดิ
บ่บ่บ่เอียงก็สิมีแต่มาขอมาขอเนาะ
เขาสิบ่เล่นอยู่นี่บ่
นี่มันจะของจำมึงบ่ล่ะ
อ๋อ จังหวะนี่แหละ รถ
โอ้ยเขาเห็นจอด
ถนนเส้นนั้นเด้เส้นหน้าโรงเรียนบ่ได้บ่
อันมันก็เป็นวัดได้น่ะยานมุจอดอยู่ในวัดพุ่นละหลาย
พ่อแม่เนี่ยเล่นเลย
ซุ่มรถ
โรงเรียนเป็น
ซุ่มรถเวทีติ
วัดอะไรอยู่ข้าง
นี่ไงจอดเรียงอยู่
สนามกว้างก็เรื่องที่สิให้ไปจอดใส่เดี๋ยวนี้
นี่ค่อยไปจอดรถทางคนนี้นะ
อ๋อถ้าเจ้าสิหันหน้าทางที่
หน้ามาทางไหน
หันหน้ามาหาเฮา
โอ้หันมาหาหา
มองหันมันหนาแคบได้ป่ะนี่
บ้านเขาให้รถไปจอดหันหน้ามุดเห็นถนน
ยาวหันไป
เห็นย่างเรียง
คือบ่ให้เฮาอ่อน หันหลังใส่อัน ติดกำแพงตัวนี้ให้หมอลำเฮาอยู่จังซี่น้ำโล่งอยู่ตัวโล่งๆนี่ ฮะ
เขาจะหันหน้าตรงไว้เนี่ย
ว่าเขาสิหันหน้าตรงว่าพี่แต่ว่าคันแม่นในนี่ได้ก็สิหันไปจังซี่ก็ดีเฮาได้มีหม่องอยู่
ว่า
ใช่
เป็นหลังเวทีบ่แม่น
บ่แล้ว
เขาจะหันตรงไว้ รถบ้านแต่จอดเรียง หันหน้า
บ่คันแม่นเฮายอมเอาเวทีติดประตูฟุตบอลนี่เห็นบ่ บัดนี้ก็หมอลำอยู่นำจังซี่ก็ได้นี่
การบ่ได้แต่ว่าทางที่ดีคือมีทางนี้นี่ทางหลังโกโก้ไปนี่
มีทางยาง
ตลาดยางกับเบ๊เป็ดเด้อ
ว่าเงาะ จะเว้าดีปานนั้นเงาะ
ตอนนี้เด้อ
กำลังก้อยหอยครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เพียงซ้ำนี้ครับฝากติดตามช่องพ่อหลอดครับ ขอบคุณหลายๆครับผม